วิธีการเปิดปุ่ม Home เริ่มแรกเราไปที่การตั้งค่าหรือ setting เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ Accessibility หรือการช่วยการเข้าถึง จากนั้นเราเลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ Touch สัมผัส เราจะเห็น Assistive Touch ปิดอยู่ให้เราไปกดปุ่มเพื่อเปิด หลังจากเปิดเราก็จะเห็นปุ่ม Home เด้งขึ้นมา เช่นเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะเอาปุ่ม Home ออก เราก็ไปที่ Setting หรือการตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ Accessibility หรือการช่วยการเข้าถึง จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ Touch หรือสัมผัส ไปที่ Assistive Touch เราจะเห็นว่าเปิดไว้อยู่ให้เราไปกดเพื่อปิด แล้วปุ่ม Home ก็จะหายไป ถ้าเราเปิดเข้าไปในปุ่ม Home จะเห็นว่ามีแถบเมนูต่างๆขึ้นมา ถ้าเราต้องการที่จะเอาแถบเมนูต่างๆเหล่านี้ออก โดยให้เหลือแค่ปุ่ม Home เพียงปุ่มเดียว เพื่อสะดวกในการใช้งาน เราจะทำแบบไหน หรือถ้าเราต้องการที่จะเรียกแถบเมนูต่างๆนั้นคืนมา เรามีวิธีดังต่อไปนี้ ไปดูเลยค่ะ อันดับแรกเราไปที่ Setting หรือการตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ Accessibility หรือการช่วยการเข้าถึง จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ไปที่ Touch การสัมผัส จะมาที่ Assistive Touch เราจะเห็น Customize Top Level Menu หรือการกำหนดเมนูระดับบนสุด จะเห็นแถบต่างๆขึ้นมา แล้วเราเลื่อนมาด้านล่าง จะเห็นเครื่องหมายลบ ให้เราคลิกทีละคลิกเพื่อที่จะลบแถบทีละแถบ เมื่อเหลือแถบสุดท้ายคือคำสั่งนิ้วชี้ให้เราคลิกหนึ่งคลิก แล้วเราจะเห็นแถบเมนูต่างๆเรียงลงมา ให้เราไปที่ Home เพื่อที่จะตั้งค่าให้เหลือเพียง ปุ่ม Home เพียงปุ่มเดียว จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Home ตอนนี้เราก็จะได้แค่ปุ่ม Home เพียงปุ่มเดียว ถ้าเราต้องการที่จะเรียกแถบเมนูกลับคืนมา เราก็สามารถทำได้โดยเราไปที่ Reset คลิกที่ Reset แล้วแถบเมนูต่างๆก็จะกลับคืนมา